พระองค์ต้องสมควร การสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระสมควร พระองค์ทรงสม
ใช่แล้วฮาเลลูยาพระเจ้าทรงสมควร
สรร
สมควรที่เราจะบูชา สมควรที่เราจะนมัสการ สมควรที่เราจะยกย่องเทิดทูนพระนามของพระองค์ให้เรายกพระนามของพระเจ้า ให้เราสรรเสริญพระนามของพระองค์จากหัวใจของเรา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญสรรเสริญ
องค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
สุดใจของเรา
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงสมควร
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
ฮาเลลูยาพระเจ้าพระองค์ทรงสมควร สมควรในการสรรเสริญ สมควรในการยกย่อง สมควรในการนมัสการข้าแต่พระเจ้า พระนามของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่สูงสุด พระนามของพระเจ้านั้นทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระนามของพระเจ้านั้นทรงฤทธิ์มาก พระนามของพระเยซูนั้นศักดิ์สิทธิ์ พระนามของพระเยซูนั้นนำการไถ่และนำความรอดมาสู่เราทั้งหลาย พระนามของพระเยซูคือจอมราชา พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์ พระบิดานิรันดร์ของเรา เราขอเทิดทูนพระนามของพระองค์เราขอยกย่องสรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจและเป็นนิจตลอดไป เราขอนมัสการนี้มอบถวายแด่พระเจ้า พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฮาเลลูยา